สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การเล่าเรื่องราวลี้ลับ ที่จะทำให้คุณขนหัวลุกและนอนไม่หลับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของผีกะ ผีชนิดหนึ่งที่น่ากลัวและลึกลับ ที่เล่าขานกันในตำนานของทางภาคเหนือ หลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของปอบจากภาคอีสาน ผีกะของทางภาคเหนือนั้นก็มีลักษณะที่คล้ายกัน โดยจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของคน แต่มีความน่ากลัวของมันมีมากกว่าแค่การเข้าสิงคน ในบางครั้งมันลอยไปในอากาศเป็นดวงไฟ บางครั้งมันปรากฏเป็นเงาร่างยักษ์ใหญ่ พอรุ่งเช้าก็พบว่ามีคนหรือสัตว์ตาย ถูกขโมยเครื่องในออกไปจนหมด เรื่องราวของผีกะยักษ์นั้นยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่าผีกะทั่วๆไปนะครับ เพราะมันไม่ได้เกิดจากคนธรรมดา แต่มันเกิดจากสมภารผู้มีอาคมและใช้วิชามนต์ดำไปในทางที่ผิด ทำให้วิญญาณของท่านไม่สามารถไปเกิดได้ และต้องกลายมาเป็นผีที่ร้ายแรงที่สุดในหมู่บ้าน วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของผีกะ โดยผีกะนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3ชนิด ที่เล่าขานกันในภาคเหนือ และปิดท้ายด้วยเรื่องราวสยองขวัญของผีกะยักษ์ ที่จะทำให้คุณต้องหันกลับไปมองรอบๆตัว แล้วคอยระวังว่าผีกะนั้นอาจจะยังคงเฝ้าดูเราอยู่ใกล้ๆผีกะนะครับเป็นวิญญาณที่เกิดจากการฝึกวิชาไสยศาสตร์ บางครั้งเกิดจากการที่ล่วงเกินข้อห้ามทางจริยธรรม หรือใช้วิชาทางไสยศาสตร์ในทางที่ผิดๆ พวกเขามักจะพยายามครอบครองพลังเหนือธรรมชาติ แต่สุดท้ายก็ถูกวิชานั้นย้อนกลับมาเล่นงาน ผีกะนะครับสามารถแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกัน โดยแต่ละชนิดก็มีความน่ากลัวที่แตกต่างกันไป 1นะครับผีกะคน โดยผีกะคนเป็นผีที่เคยเป็นคนธรรมดา แต่ถูกเข้าสิง หรือใช้วิชาอาคมผิด คนที่โดนผีกะเข้าสิง จะมีนิสัยดุร้าย ก้าวร้าว และไม่รู้สึกตัวว่าตนเองกำลังถูกควบคุม คนที่ถูกผีกะสิงมักจะอ่อนแอหรือป่วยง่าย แต่ในเวลากลางคืนจะเดินเตร็ดเตร่ไปตามบ้านคนอื่น บางครั้งมันก็เข้าไปกินของดิบๆ โดยเฉพาะเครื่องในซึ่งเป็นของโปรดของมัน แล้วทิ้งซากศพเอาไว้ที่บ้านของเหยื่อ ชาวบ้านเล่ากันว่าผีกะคนนั้นมีความคล้ายคลึงกับปอบของทางภาคอีสาน เมื่อสิงร่างแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคนธรรมดา ให้กลายเป็นปีศาจที่กินเครื่องใน อย่างที่สองนะครับ ผีกะสัตว์ ผีกะสัตว์นี้นะครับ เป็นการที่ผีกะสิงอยู่ในร่างของสัตว์เลี้ยง ในบางครั้งชาวบ้านพบว่ามีแมวหรือสุนัขตายไปอย่างไร้สาเหตุ โดยเฉพาะในช่วงที่หมู่บ้านมีเหตุการณ์ลึกลับ พวกมันจะไม่เหลือซากให้เห็น เพราะถูกผีกะกินไปจนหมด ผีกะสัตว์นะครับ มีความลึกลับมาก เพราะมันสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ เดินเข้าไปในหมู่บ้านหรือชุมชน เพื่อหาคนที่จะเป็นเหยื่อรายต่อไป เมื่อกลางคืนมาถึง ผีกะจะเข้าสิงสัตว์เหล่านั้น และใช้สัตว์เป็นพาหนะในการเข้าหาเหยื่อ อย่างที่สามผีกะวิญญาณ นี่คือผีกะที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่มีร่างกายหรือร่างจริง ผีกะวิญญาณจะล่องลอยไปตามท้องฟ้ายามค่ำคืน บางครั้งมันจะปรากฏตัวเป็นดวงไฟสว่าง บินวนไปวนมาในหมู่บ้าน ชาวบ้านมักเห็นแสงไฟลอยไปมาอยู่กลางทุ่งนา หรือบางครั้งก็แวบไปที่บ้านใดบ้านหนึ่ง และทุกครั้งที่ดวงไฟดวงนั้นปรากฏ ในรุ่งเช้าจะมีคนหรือสัตว์ตายอย่างปริศนา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเครื่องในของพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ทั้งหมดนี้นะครับยังไม่ได้น่ากลัวเท่ากับผีกะอีกชนิดหนึ่ง ที่มีพลังและความโหดร้ายของมันที่น่ากลัวกว่านั้นมาก ซึ่งก็คือผีกะยักษ์ สมภารเก่าแห่งวัดในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ท่านสมภารนั้นมีชื่อเสียงในด้านการฝึกวิชาอาคม และเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้าน แต่ใครนะครับจะไปรู้ว่าเบื้องหลังความเคารพนับถือเหล่านั้น ท่านสมภารได้ฝึกมนต์ดำและใช้วิชาเพื่อหวังอำนาจ ท่านพยายามฝึกวิชาให้แกร่งกล้า โดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์และกฎแห่งกรรม ในคืนหนึ่ง ท่านได้ทำพิธีปลุกเสกมนต์ดำ โดยหวังจะเพิ่มพลังของตนเอง แต่พิธีนั้นได้ผิดพลาดอย่างมหันต์ วิญญาณของท่านสมภารถูกวิชากลับมาเล่นงาน และไม่สามารถหลุดพ้นไปเกิดได้ เมื่อท่านตายไป วิญญาณของท่านกลายเป็นผีกะยักษ์ มันเป็นผีกะที่รูปร่างสูงใหญ่โตเหมือนยักษ์ และมีพลังอาคมเต็มเปี่ยม ในคืนที่ผีกะยักษ์ออกล่าเหยื่อ ชาวบ้านต่างพากันได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินย่ำไปทั่วหมู่บ้าน บางคนมองเห็นเงารูปร่างสูงใหญ่เหมือนยักษ์ ที่ยืนอยู่กลางทุ่งนา ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดง และร่างกายใหญ่โตกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายเท่า ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและพากันปิดประตูบ้าน แต่นั่นไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ บางครั้งผีกะยักษ์ไม่ได้มาในร่างของยักษ์ แต่มันแปลงร่างเป็นดวงไฟที่ส่องสว่างลอยไปลอยมา เมื่อดวงไฟดวงนั้นลอยเข้าไปในบ้านใคร ในเช้าวันรุ่งขึ้น จะพบว่าคนในบ้านนั้นเสียชีวิตและศพของพวกเขาถูกขโมยเครื่องในออกไปทั้งหมด โดยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยของการโจมตี ราวกับพวกเขาตายอย่างสงบ แต่แท้จริงแล้ว เครื่องในของพวกเขาถูกผีกะยักษ์ขโมยออกไป เมื่อวันเวลาได้ผ่านไป ชาวบ้านต่างเริ่มเชื่อว่าการตายที่ไม่ธรรมดานั้นเป็นฝีมือของผีกะยักษ์ ไม่มีใครกล้าออกไปจากบ้านในเวลากลางคืน เด็กๆถูกสั่งห้ามไม่ให้เล่นนอกบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็เริ่มหายไปทีละตัว คืนหนึ่ง ชาวบ้านได้ยินเสียงหมาหอนดังลั่น และตามมาด้วยเสียงโซ่ตรวน ลากไปลากมาบนพื้นดิน มันเป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ หลายคนได้ยินเสียงกระแทกประตู เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง พยายามจะพังประตูเข้ามาในบ้าน แต่ไม่มีใครกล้าเปิดประตูออกมาดู เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ชาวบ้านพบว่ามีวัวควายของหมู่บ้านตายไปเป็นจำนวนมาก และเครื่องในของมันทั้งหมดได้หายไป ทิ้งไว้เพียงรอยเท้ายักษ์ขนาดใหญ่ที่เดินวนรอบตัววัว เหมือนกับว่ามันเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดยักษ์ ในช่วงเวลาที่หมู่บ้านต่างตกอยู่ในความกลัว มีพระธุดงค์ผู้หนึ่งเดินทางผ่านมา ท่านเป็นพระที่มีอาคมแรงกล้า และมีความสามารถในการปราบผีและวิญญาณร้าย เมื่อพระธุดงค์ท่านนี้ได้ยินเรื่องราวของผีกะยักษ์ ท่านก็ตัดสินใจทำพิธีเพื่อปราบมัน ในคืนหนึ่ง พระธุดงค์ได้ตั้งศาลเพียงตา กลางทุ่งนาที่เคยเห็นผีกะยักษ์ และจุดเทียนธูปรอบบริเวณนั้น จากนั้นท่านก็เริ่มสวดมนต์ปลุกเสกและเรียกวิญญาณของผีกะยักษ์ออกมาเผชิญหน้า ไม่นานนักลมแรงก็พัดผ่าน เสียงโซ่ตรวนและเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้พระธุดงค์ไม่หวั่นไหว ท่านสวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆ และในที่สุด ผีกะยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้น มันยืนสูงใหญ่จนเงาของมันบังดวงจันทร์ ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดง และใบหน้าของมันแสดงความโกรธเกรี้ยว แต่พระธุดงค์ท่านก็ไม่ยอมแพ้ ท่านใช้วิชาอาคมที่มีสวดมนต์ปล่อยพลังเข้าสู่ผีกะยักษ์ เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างของผีกะยักษ์เริ่มสั่นไหว และในที่สุดมันก็ถูกขับไล่ออกไปจากหมู่บ้าน เรื่องราวของผีกะยักษ์ที่เกิดจากสมภารผู้กระทำผิดศีล ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงพลังอันชั่วร้ายของไสยศาสตร์ ไม่ว่าคุณจะมีอาคมแกร่งกล้าแค่ไหน หากใช้ไปในทางที่ผิด ผลสุดท้ายมันจะกลับมาหาคุณเอง อย่าลืมว่าการทำความดีความมีเมตตาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง หากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวสยองขวัญครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ